สบายดีทั้งลาว สวัสดีทั้งไทย ทุกผู้ทุกคน ทุกหม่องทุกบ่อน บรรยากาศมื้อนี้ก็ประมาณ 8 โมงกับ 36 นาทีพี่น้อง มื้อนี้ก็วันอังคารวันที่ 27 พี่น้อง ก็สองสามมื้อแล้ว นาตาลีคิดว่าอยากเข้าป่า คิดว่าอยากเข้าดง มื้อนี้ก็สิเข้ามาแล้ว พี่น้อง สิว่าสิพาพี่น้องไปหาเห็ด ว่าจั่งซั้น หาเห็ดก่อน แล้วก็สิมาหาหน่อไม้ทีหลังพี่น้อง ไปกันเลยค่ะพี่น้อง มาผู้เดียว กะแดดครึมๆ มาในวันหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ผู้พี่น้อง รถเฮาจอดอยู่ผู้ แนมกลับหลังเลยนะ รถจอดอยู่ป่าผู้ ฮอดห้วยเลยพี่น้อง มาผู้เดียว ตอนนี้นางกำลังสิลงห้วย คิดไว้ในใจว่าพี่น้อง คือหลายใจเด้อพี่น้อง ว่าจะพาพี่น้องไปหาเห็ดดิน เห็ด เขาว่าเห็ดดินออก ข้ามห้วยไปพุ้นแหละ จักสิไปตัวใดดีพี่น้อง หาเห็ดก่อนหรือหาหน่อไม้ก่อนเนาะ มาเข้าป่ากันเลย พี่น้อง ยอดเขือง เขาเจ้าว่ากินเป็นนะพี่น้อง เห็นออกในอันติ๊กต็อก เขาเอาไปแกง คันมันหลายก็สิเอาอยู่ ไปทางใดเด้ บ่เคยมา ป๊าด พี่น้อง ป่า โพดโพป่าหก จักสิไปทางใดบัดนี้ บ่เคยมา พี่น้อง เห็นออกในติ๊กต็อก ต้นอันนี้เพิ่นว่ากินเป็นเนี่ย มันสุกเพิ่นว่า ต้นหนวดแมวบ่ ป๊าด หน่อไม้พี่น้อง ผู้เห็นเลย พามาเบิ่งดอกหนอนนายพี่น้อง งามกว่าดอก ไม่บง หักเอาสั้นๆ ก็ได้พี่น้อง พุ้นหน่อไม้หลายเลยพี่น้อง โอ้โห โถ ยุงเห็นเวียกนางเลย โอ้ย หาหน่อไม้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จั่งว่ากันนำหลัง เห็ดก็ได้ ว่าเฮามีหมู่ เห็ดน่ะคือสิขวมพังห้วยเบิดพุ้นแหละ หน่อไม้พี่น้อง ออกหลายได้พี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้น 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 หน่อไม้ออกหลายได้ พุ้งกะต่าก่อน เอาหน่อยาวมา ให้หน่อเหี่ยวมันปะเนาะพี่น้อง ปะบ่ หน่อเหี่ยวมัน หวยเลยพี่น้อง อันนี้นะ ปาด หน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้ นี่นะ หลายอยู่เด้ ผู้หน่อนะอยู่พุ้น แม่นบ่ โอ้ย ได้แต่ปลายมัน มันแน่หน่อไม้นะพี่น้อง นางก็บ่ได้เว้าดังนะ มาผู้เดียว นั่นน่ะหน่อไม้นะพี่น้อง ปาด มีแต่ป่า ป่าหน่อไม้อยู่เด้อนะ ผู้ ห้วยน้อยมันพอดีย่าง ลงห้วย แนมไปเลยหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้ปลูกใหม่นะพี่น้อง หน่อไม้นะ พู้น หน่อนั้นอยู่เทิงพู้น ผ้าหมุนป่า ผักอีหิน ผักหยังพี่น้องนี่นะ ปาด ปลูกหน่อไม้ พี่ยอดนี่ บรรยากาศพี่น้อง อยู่ห้วย โอ้ ตกตะลุก พาพี่น้องหมุน หมุนนั่น หมุนฮ่ม หมุนเครืออันนี้ ป๊าด คักขนาดพี่น้อง งาม พี่น้อง บรรยากาศคักกะดอก ป๊าด หน่อไม้เขาก็เอาเบิดเนาะ ทางพุ้น เห็นเลยพี่น้อง ยื้อเอา โอ้ นี่นะ อ๋อ ได้แต่ยอด โอ้ย บ่ถึง ต้องขึ้นเอาอยู่เทิง ห้องอันนี้ใส่เบ็ดกบคือสิถืกเนาะพี่น้อง โอ้ พอได้อยู่ได้พี่น้องหน่อไม้ ต้นยังจะคือธูปพี่น้องนี่นะ นะ ลายๆ ได้ น่าว่าจะคือเงาธูปพุ้น แหนงมันเนาะ ทางก็ได้หน่อยหนึ่งพี่น้อง พุ้น ตัวนั้นอยู่เทิงพุ้น โอ้ ถ้ามันอยู่หก ถ้ามันนี่ พุ้น ขึ้นข้างบน ขึ้นเทิงวะ พุ้นยอดนั่นอยู่เทิงพุ้นพี่น้อง ปากกระตาไว้นี่แหละ โอ้ย พุ้น ใส่อะไรเนี่ยมาคือเห็นอยู่ โอ้ย โทษ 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 โอ้ พี่ พี่น้องนี่พี่น้อง เพิ่นเหี่ยวเลย ยอดนี่พี่น้อง โอ้ ยอดเขือง เห็นแล้วพี่น้องนี่นะ ยอดเขือง โอ้ มันแก่แล้วเนาะ ท่านจะไปแกงใส่หน่อไม้ อ๋อ ผู้ มีแต่หน่อกำลังพ่นกับแหนงมันพี่น้อง โอ้ย ลุ่มเลย โทษเด้อ คนก็หานำแน่พี่น้อง อันใหญ่มันคนเอาเบิด ขับปลาหาแต่นั่นก็ยอดน้อย เบิดแล้วบ่ ปกตินาตาลีเป็นคนย้านน้ำนะพี่น้อง หักโล น้ำตื้นมันนางกะย้านนะพี่น้อง ความชั่ว ย้านมันครึ่งหนึ่ง มันบ่ตีง พอตอนนี้มันเห็นอยู่บ่ พอไปได้อยู่ คือเบิดกอหน่อไม้แล้วบัดนี้ พู้นพี่น้อง ผู้ยอดนั่นอยู่เทิงพู้น เจ้าถึงเนาะ โอ้ บรรยากาศพี่น้อง อันหัวกอยก็บ่ได้อึดพี่น้อง แถวเทิงน่ะ ส่ำหัวใหญ่ๆ พี่น้องบ่ได้อึด หัวกอยหัวมันน่ะ ฝั่งนี้ก็มีต้นกอยนะพี่น้อง บ่ได้อึดใด โอ้ โอ้ หมุน 88 องศาเลย นั่งหมุนรอบเลยพี่น้อง ได้เห็นยอดใหญ่พี่น้อง มาผู้เดียวก็เว้าผู้เดียวพี่น้องเอ้ย เว้ากับ FC และนางก็ได้ ผู้ จักเสียงหยังปุกๆ บ่ เสียงนกกุดฮ้อง ย้านอีหลี ป๊าด ผู้พี่น้อง ยอดน่ะเทอเลออยู่เทิงพู้น สิพาแม่น้องพี่น้องมาเบิ่งอันนี้พี่น้อง ดอกไม้ป่าหรือหยังนี่แหละ พู้นน่ะ สีเหลืองไอ้ห้วยอยู่ โอ้ย พี่น้อง พู้น ซูมบ่เห็นดอก เห็นบ่ พู้น บ่สิซูมให้เบิ่ง อันนี้นะ เป็นสีเหลืองนะพี่น้อง นาตาลีง่อยตะพังมันอยากล้ม สีเหลืองก็มี สีแดงก็มี แต่คือก้านธูปสีแดงนะ โอ้ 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 เลาะมาทางพี้มีคนหาพี่น้อง เลาะมาทางนี้มีคนหาแล้ว ยอดใหญ่ ยอดใหญ่ สิขึ้นเอาได้บ่ เบิ่งสิพาหมุนเอา โอ้ย บ่ได้ พู้นยอดนั่นอยู่เทิงพู้น ขึ้นไปเอายอดอยู่เทิงพี่น้อง ยอดใหญ่ทุกคน ป๊าด ถ้ามีแต่ป่ามัน เบิ่งเด้อ กอกเหลื่อมพี่น้อง เห็ดหยังพี่น้องอันนี้นะ คือเป็นจังซี่ หึ เห็ดหยังอันนี้คือเป็นจังซี่ เห็ดขะซุ่ม จะมาเบิ่งก่อน โอ้ย ป๊าด ขึ้นมาข้างบนพี่น้อง ขึ้นมาแต่พังห้วย มันในป่าไม้นะ สะพะเขียวแท้ สะพะงามแท้พี่น้อง โอ้ย โทษ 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 นาตาลีมาเห็ดหยังพี่น้อง เอ๊ะ หลุดมือเลย เห็ดอะไรพี่น้อง คอมเมนต์มาให้นาง เว้าให้นางฟังแหน่ เห็ดหยังนี่นะ เป็นกระซุ่มได้ แต่หากนาตาลีไปจับมาแล้วมันยุ่มเข้า เป็นกระซุ่มคือกระซุ่มงุ้มไก่นี่ คักอีหลี มันเฮ็ดเป็นตาหน่างเนาะ พี้ หมุนเบิดหัวข่อย หาหน่อไม้ขาว พอแกงแล้วเด้ เอาละค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอฝากบรรยากาศเท่านี้ก่อนพี่น้อง ได้พอแกงพอต้มแล้วพี่น้อง โอ้ย ขอโทษ ให้เบิ่งอีกก่อน แล้วพี่น้อง ได้พอแกงพอต้มแล้วได้ บักหลายๆ มีแต่หน่อไม้บง ก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆ เอฟซี สุผู้สุคนพี่น้อง มื้อนี้นาตาลีพามาหมุนป่าหมุนหาหน่อไม้พี่น้อง มานำกัน ไปแล้ว คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณคุณหลายๆ สุผู้สุคน นางก็มาผู้เดียวพี่น้อง ก็คิดแน่นี่แหละ คิดอยู่หน่อยหนึ่ง ว่าดงมันหก ป่ามันหกพี่น้องเนาะ ก็คิดอยู่หั้นแหละ คิดหลายหลายแนว <laughs> หากแต่มาพวกเฮามาเนาะพี่น้อง คันบ่มาก็บ่ได้ว่าซั่นซะ ก็เลยมา ป๊าด ป่าพี่น้อง สิแม่นซาดับป่า ป่าบ้านนาตาลีพี่น้อง หากสิเป็นนาเขาเจ้าหั่นแหละ แม่นนานาตาลีดอก จะพูดว่าป่าพี่น้อง โอ้ 99 องศาพี่น้อง โพดโพ โอ้ หมุนรอบเลยนะพี่น้อง โอ้ รอบเลย โอ้ หญ้าพี่น้อง บัดนี้มาเบิ่งหญ้าแถวพื้นดินนะ มึงดูหญ้านะ เขียวขนัวอยู่ จะไม่สร้างน้ำป่าพี่น้อง